สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thailand Together อีกครั้งนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เมื่อคู่รักชาวต่างชาติได้เดินทางมาท่องเที่ยวที่เมืองไทย และในวันนี้พวกเขาจะไปเที่ยวกันที่เยาวราช เมื่อถึงเวลาที่พวกเขาไปสำรวจอาหารที่เยาวราชนั้น พวกเขาก็แวะร้านอาหารและแผงขายตามริมถนนต่างๆในเยาวราช ซึ่งพวกเขาได้ไปที่ร้านอาหารที่มีชื่อเสียง เป็นร้านที่ได้รางวัลมิชลินอีกด้วย และแผงขายอาหารริมถนนที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก เพื่อลองชิมอาหารอร่อยๆอย่างอื่นดูบ้าง และในตอนนี้พวกเขาได้อยู่ที่เยาวราช พวกเขาจะพาไปดูร้านอาหารที่อยู่ใจกลางเยาวราชในกรุงเทพ เขาได้เดินผ่านบรรยากาศถนนของเยาวราช เพื่อที่จะเข้าไปในซอยที่ขายอาหาร เมื่อมาถึงร้านขายขนมจีบแล้ว ซึ่งร้านนี้เป็นร้านอาหารดาวมิชลิน ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของการห่อเกี๊ยวกุ้งทำเอง ทางร้านมีความเชี่ยวชาญมากในการทำขนมจีบ เขาบอกว่าถ้วยนี้มีทั้งหมด 10 ลูก ราคาอยู่ที่ 100 บาท เมื่อเขาได้ลองกินคำแรกเข้าไป ก็ได้บอกว่ามีรสชาติที่อร่อยจริงๆ เขามีความสุขมาก และยังได้บอกอีกว่าทำไมอาหารที่เยาวราชนั้นถึงมีราคาแพงกว่าอาหารข้างทางทั่วไปในกรุงเทพ และยังมีพนักงานนั้นกำลังห่อเกี๊ยวอยู่ด้านหลังอีกด้วย เธอได้ลองกินดูบ้าง ก็ได้บอกเหมือนกันว่าช่างอร่อยมากและดีจริงๆเลย หลังจากเมื่อพวกเขากินขนมจีบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็เดินทางต่อไปยังสถานที่ยอดนิยมอีกแห่ง ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของปูและน้ำซุปที่อร่อย เมื่อบะหมี่ไข่มาเสิร์ฟแล้ว เขาบอกว่าร้านที่นี่สามารถเลือกขนาดของปูได้อีกด้วย มีทั้งเล็กกลางและใหญ่ นอกจากนี้ยังมีเกี๊ยวทอดกรอบอีกด้วย เมื่อเธอกินบะหมี่เข้าไปคำแรกก็ได้บอกว่าดูเหมือนเป็นบะหมี่ที่ธรรมดา แต่รสชาตินั้นน่าทึ่ง เนื้อปูที่นี่เต่งตึง แล้วเธอก็มีความสุขกับการกินบะหมี่ปูที่นี่มาก เนื้อปูอร่อยมากๆ เธอชอบมากจริงๆ และแฟนหนุ่มของเธอก็ได้ลองเกี๊ยวทอดดูบ้าง เขาได้ลองจิ้มซอสหวานดูและได้กินเข้าไปคำแรก เขาก็ได้บอกว่าดีกว่าที่เขานั้นคาดหวังไว้เยอะเลย มันดูดีมาก มีกุ้งอยู่ในปริมาณที่ดี ต่อมาเขาได้ลองกินบะหมี่ปูดูบ้าง เขาก็ได้บอกว่ารสชาติของน้ำซุปนั้นอร่อยมาก มีความหอม รสชาติกลมกล่อม เป็นรสชาติที่ดีมาก และเขาจะลองกินปูดู เมื่อเขากินปูเข้าไป ก็ได้บอกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก มีรสชาติที่เข้มข้นมากและอร่อย หลังจากนั้นพวกเขากินเสร็จแล้วก็ได้เดินเล่น ตามทางก็จะมีอาหารริมทางขาย ได้มีการเปิดไฟที่มีสีสันสวยงามอีกด้วย ซึ่งเยาวราชนั้นก็มีอาหารที่หลากหลาย มีความคึกคักมาก เช่นมีหมูสเต๊ะที่หอมๆ แล้วยังมีอาหารประเภทอื่นอีกมากมาย เมื่อพวกเขาเดินมาตรงโซนที่ประดับตกแต่งด้วยโคมแดงมากมาย เธอได้บอกว่ามีวัดจีนแล้วศาลเจ้าที่นี่ก็มีความสวยงามอีกด้วย แล้วก็ยังมีอาคารเก่าครึ่งหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ ฝั่งขวามีต้นไม้เหมือนจะกลายเป็นป่าอยู่ข้างขวา มันเจ๋งมาก มีการผสมผสานกันได้อย่างลงตัว และหลังจากนั้นพวกเขาได้เดินมาที่วัดจีน ก็ผ่านร้านอาหารที่มากมาย จะมีทั้งปลาหมึกย่าง ปอเปี๊ยะทอด มีอาหารทุกประเภท แล้วก็มีทุเรียน ขนุนสดเจ้าดัง แล้วก็ยังมีของใช้ประเภทตุ๊กตาจีน พัดสไตล์จีน น่ารักน่ารักอีกด้วย และพวกเขานั้นได้ลองเลือกของกิน ซึ่งเป็นอาหารว่าง ร้านนี้เป็นอะไรที่ดึงดูดสายตาของพวกเขา ซึ่งร้านนี้นะคะ ขายกุ้ยช่ายทอดมันดูเจ๋งมาก ซึ่งกุ้ยช่ายทอดนี้มีขายอยู่เกือบทั่วกรุงเทพ เมื่อเธอได้ลองกินเข้าไปแล้ว เธอก็ได้บอกว่าเนื้อสัมผัสมีความหนึบๆ แต่เธอนั้นชอบแบบนึ่ง เพราะว่าดูแล้วแบบนึ่งก็คงจะนุ่ม เมื่อแฟนของเธอได้ลองกินกุ้ยช่ายทอดดูบ้าง เขาได้บอกว่าเขาชอบกุ้ยช่ายทอดอันนี้ มันมีความหนึบแล้วมันก็อร่อย หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินมาเรื่อยๆ มีทั้งร้านขายหอยทอด ขนมผักกาดทอด เกาลัด ปลาหมึกย่าง และเขาก็ยังได้บอกอีกว่า มีผู้คนเริ่มเข้ามาท่องเที่ยวเยอะขึ้นเรื่อยๆ ผู้คนพยายามที่จะซื้ออาหารว่างกัน และร้านอาหารต่างๆ ก็มีกลิ่นของอาหารหอมมากลอยออกมาจากร้านอาหาร เช่นอาหารทะเลและขนมหวานต่างๆ และพวกเขาก็ได้เดินเที่ยวไปเรื่อยๆ จนมาเจอกับร้านขายหมูกรอบข้างทาง ซึ่งเป็นถนนสายหลักที่มีป้ายใหญ่ๆ แล้วก็ยังมีแสงไฟอยู่มากมาย แผงขายของริมถนนก็จะเต็มไปด้วยผู้คนที่มาซื้อของกินกันเยอะ ซึ่งเมื่อมองไปที่ถนนจะมีการจราจรและแสงไฟที่สวยงาม แต่การจราจรก็ค่อนข้างติดขัด มันผสมผสานเข้ากันได้ดี มีความสุดยอดมาก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่ามา แล้วร้านหมูกรอบร้านนี้ก็มีเมนูหมูกรอบ มีหลายรูปแบบที่สั่งได้ มีทั้งข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบ ข้าวกระเพราหมูกรอบ ข้าวหมูกรอบผัดพริกเกลือ คะน้าหมูกรอบ ข้าวขาหมูกรอบ เขาได้บอกว่าเมนูหมูกรอบเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อของเมืองไทย แล้วเขาก็ได้สั่งผัดพริกเกลือหมูกรอบมากิน เขาบอกว่ามีรสชาติที่อร่อยมาก มีความเผ็ดที่ร้อนแรงจริงๆ ซึ่งหมูกรอบก็ทำมาจากหมูสามชั้นกรอบๆละลายในปากไปเลย เนื้อหมูกรอบนี้มีความอร่อยมาก แล้วก็มีความเผ็ดอีกด้วย เมื่อเขาได้ใส่พริกน้ำปลาเพิ่มลงไปในจานข้าว ก็ยิ่งทำให้รสชาตินั้นมีความอร่อยอย่างมาก เขาแนะนำอีกว่าหากคุณมาที่ร้านขายอาหารริมทาง ราคานั้นก็จะค่อนข้างถูก และทุกครั้งร้านจะมีโต๊ะเล็กๆแบบนี้ให้นั่งอีกด้วย และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินไปที่ร้านขายอาหารทะเล ที่มีกุ้ง lobster ตัวใหญ่ๆทั้งตัว และพวกเขาได้นั่งลงที่ร้านนี้ และอาหารในเยาวราชนั้นก็ดูน่ากินมากๆ พวกเขาก็ได้สั่งปลากระพงนึ่งมะนาวมากิน เขาบอกว่ากลิ่นนั้นมีความหอมมากลอยออกมาเลย และราคาก็อยู่ที่ 400 บาท เธอได้บอกอีกว่า เธอรู้สึกว่ามีความคุ้มค่ามาก และปลาก็มีความสดแล้วก็นุ่ม แล้วเขาได้สั่งไข่เจียวหอยนางรมทอดมากิน ซึ่งเป็นอาหารจีนแบบดั้งเดิม ทางร้านนั้นมีไข่เจียวที่หลากหลายรูปแบบ มีทั้งไข่เจียวอาหารทะเลและไข่เจียวประเภทต่างๆ เมื่อได้กินเข้าไปแล้วเขาได้บอกว่าหอยนางรมนั้นตัวใหญ่และมีรสชาติที่อร่อย และได้รับโปรตีนอีกด้วย ส่วนหอยนางรมทอดจานนี้จะอยู่ที่ 150 บาท ซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก จานนี้ถือว่าอิ่มท้องอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นของคนที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ ว่าจะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งคอมเมนต์แรกนะคะ ได้กล่าวว่าเยาวราชมีอาหารให้เลือกมากมาย มันช่างมีความน่าตื่นเต้นจริงๆ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปได้กล่าวว่าอาหารในกรุงเทพประเทศไทยดูน่ากินมาก เกี๊ยวทอดก็ดูกรอบมาก ส่วนคอมเมนต์ถัดไปได้กล่าวว่าฉันชอบอาหารจีนมาก มีหมู มีซอสถั่วลิสง พริกหวาน ซีอิ๊ว เต้าหู้ทอด บะหมี่ผักหรือข้าว มีปอเปี๊ยะสด ฉันในฐานะคนผิวขาวได้รู้สึกว่ายังรู้จักแค่ประมาณ 3% เท่านั้น ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้กล่าวว่าไชน่าทาวน์นั้นมีอาหารอร่อยๆมากมาย มีทั้งอาหารจีน อาหารไทย อาหารดูน่ากินไปหมดเลย เรายังไม่ได้ไปเยาวราชตอนกลางคืนเลย และเราจะต้องไปตอนกลางคืน เพราะกลางคืนก็มีความคึกคักแล้วก็สวยงาม เมื่อเรากลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้งฉันก็จะไปเที่ยว ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้กล่าวอีกว่าตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันหิวมาก ส่วนคอมเมนต์ถัดไปได้กล่าวว่าอาหารอร่อยทุกอย่างและราคาก็ไม่ได้แพงอีกด้วยขอบคุณมาก ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้กล่าวว่ากุ้งมังกรนั้นตัวใหญ่น่ากินมากๆ อยากกินกับเบียร์ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้กล่าวอีกว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีงบจำกัดก็ไม่ควรประหยัดเงินค่าอาหาร เพราะอาหารจะมีคุณภาพดีและคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้กล่าวว่าทานอาหารให้อร่อยและเที่ยวให้สนุก ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้กล่าวว่าวันนี้ฉันกินปูเป็นมื้อเย็น ฉันกินขาปูหิมะ 2 ปอนด์ ส่วนคอมเมนต์สุดท้ายนะคะ ก็ได้กล่าวว่ากุ้งมังกรมีรสชาติที่อร่อยมากมาย เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร ก็เข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางผู้จัดทำต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Thailand Together ของเราด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปสวัสดีค่ะ